ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาผัดมะละกอใส่ไข่กันนะครับผม อ่าเป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรบ้านๆนะครับแต่ว่าเป็นสไตล์ของต้อมเองนะครับผม ไม่รู้จะทานอะไรนะครับวันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆที่สุดเลยนะครับผม อ่านะครับและก็เป็นเมนูที่ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆครับได้จานใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองอร่อยนะครับ ทานอย่างสบายเลยนะครับผม อ่า ไม่จืดด้วยนะครับไม่จืดเกินไปนะครับผม มาอยู่ที่ขั้นตอนการปรุงด้วยนะครับ อ่านี่ครับสูตรอร่อยง่ายประหยัดนะครับชวนทำนะครับผมผัดมะละกอใส่ไข่นะครับ ครับตามสไตล์ต้อมชาแนลนะครับผมเรื่องกินไว้ใจเรานะครับทำอาหารให้อร่อยนะครับผมต้องใจเย็นๆด้วยนะครับผมอ่าหลังจากซื้อมะละกอมาแล้วนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีเอ่อมะละกออยู่นะครับปลูกมะละกอก็เอ่อนำมาปอกเปลือกใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เอา เอาเม็ดออกเอาขูดเอาเม็ดออกให้หมดนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับอ่านะครับผม หลังจากนั้นก็มาสับนะครับผม ครับพอสับเสร็จเราก็ไปขยำล้างด้วยเกลือนะครับอ่าสัก สามสี่ น้ำให้สะอาดนะครับเพราะว่ามันมียางนะครับผม อ่าเครื่องปรุงก็มี ซอสหอยนางรมนะครับซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับน้ำมันพืชนะครับผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับผม พริกไทยป่นนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไข่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับอ่าจากนั้นก็มาลงมือทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยครับใส่กระเทียมเยอะๆเลยนะครับ อ่าจะได้หอมอร่อยนะครับ ครับเจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับผม ครับช่วงนี้ก็จะมีกลิ่นของกระเทียมหอมเลยนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่มะละกอลงไปเลยนะครับผม นี่ครับทำง่ายๆเลยนะครับผมเป็นเหมือนการผัดทั่วไปนะครับผม ก็จะคล้ายๆกับผัดแตงกวาอะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่านะครับคนคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าแล้วก็แหวกกลางๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการใส่ไข่นะครับผม ครับมะละกอสีสวยนะครับผม นี่ครับแหวกกลางๆไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปเลยนะครับใช้ไข่สามฟองนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มะละกอก็จะยุบตัวนะครับผม ครับใส่เครื่องปรุงเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อผงปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายนะครับผม ครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาว นะครับซอสปรุงรสอะไรประมาณนี้นะครับใส่ให้หมดเลยนะครับทุกอย่างนะครับกะปริมาณมาด้วยนะครับผม ครับเริ่ม ทำการผัดแล้วนะครับอ่า ใช้ตะหลิวตักกบไข่มาเลยนะครับ ใช้ไฟปานกลางอยู่นะครับช่วงนี้นะครับผม ครับรอสักพักนะครับผม เราจะทำยังไงนะครับให้มะละกอนิ่มนะครับคอยดูนะครับผม อ่านี่ครับค่อยๆช้อนนะครับค่อยๆช้อนตักนะครับเพราะว่าไข่จะได้เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับผม ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำหน่อยได้นะครับผม ครับเวลาผัดถ้ามันแห้งเกินไปนะครับก็คอยเติมน้ำนะครับ อ่านะครับอ่าแล้วค่อยๆพลิกนะครับผม ครับหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆครับลองทำทานนะครับ ครับผมก็เพิ่งทำทานครั้งแรกนะครับนี่ครับผัดมะละกอนะครับ ครับ อร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆนะครับผม ปิดฝาหม้อไว้นะครับเป็นการอบไว้เพื่อที่จะให้ มะละกอนะครับนุ่มและก็นิ่มนะครับผม สุกทั่วกันนะครับจากนั้นก็เปิดฝามานะครับผมผัดต่อนะครับ ครับถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำได้เลยนะครับผม ครับเราเติมน้ำลงไปหน่อยแล้วครับผมปิดฝาหม้ออีกสักพักหนึ่งครับผมนี่ครับเปิดมานะครับสุกแล้วนะครับผม ครับค่อยๆผัดไปนะครับดูสังเกตว่าไข่จะเกาะตัวกันเป็นก้อนเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ชิมรสชาตินะครับขาดอะไรนะครับเราก็เติมไปนะครับผม ครับค่อยๆคนไปนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วครับ ครับโรยด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ผัดสักครู่นะครับแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะครับผม นี่ครับอร่อยเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ มื้อนี้นะครับประหยัดเลยนะครับ ครับลองทำได้เลยนะครับ นี่ครับ น่าทานนะครับผม เมนูทำง่ายๆนะครับอยู่บ้านนะครับผมครับเชิญชวนนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองมาทำทานกันดูนะครับรับรองอร่อยเลยนะครับว่าถ้าไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะครับที่ว่าไม่เผ็ดนะครับ นี่ครับสีสันน่าทานเลยนะครับผม ทานเพลินเลยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับมาทานข้าวกันนะครับมื้ออร่อยนะครับผมมื้อนี้นะครับผม ครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ